Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ เหล่าซือทำบทเรียนเพื่อสอนภาษาจีนสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนจีนในระดับต้นและระดับกลางนะคะ โดยบทเรียนสำหรับผู้เรียนในระดับต้นจะลงทุกๆวันเสาร์ และสำหรับระดับกลางพบกันทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราจะมีบทเรียนเสริมแล้วก็ Podcast บทเรียนและเรื่องเล่าจีนๆของเก่ามาทยอยลงใน YouTube ให้ด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีบทเรียนพิเศษอื่นๆที่เราซื้อจะผลิตเพิ่มเติมตามมาเรื่อยๆ ตามแต่เวลาจะอำนวยค่ะ ถ้าสนใจเรียนจีนกับหยางเหล่าซือ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบทเรียนจีนคุณภาพ ที่เราซื้อใส่ใจทำเพื่อทุกท่านทุกตอนเลยค่ะ
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมแล้วค่ะทุกคน เดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ เราอยู่กับห้องต่างๆภายในบ้าน แล้วก็ของใช้ต่างๆที่อยู่ในบ้านนะคะ พร้อมทั้งกิจกรรมต่างๆที่เราจะทำในแต่ละห้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าห้องสุดท้ายของเดือนนี้เราจะไปที่ห้องไหนกัน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ยิ้มหวานๆให้เราซื้อแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเลยค่ะ ห้องที่เราซื้อจะพาไปในวันนี้นะคะ เป็นห้องของคนรักการทำอาหารค่ะ นั่นก็คือ厨房หรือว่าห้องครัวนะคะคำนี้เป็นศัพท์หลักของเราในวันนี้ค่ะ厨房厨房หมายถึงห้องครัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพินอินของตัวนี้กันค่ะคำว่าฉูนะคะมี ch เป็นพยัญชนะค่ะ ส่วนสระนะคะเป็นสระเดี่ยวเลยค่ะ สระ u นะคะก็คือตัว u ค่ะ วรรณยุกต์เสียงที่2ค่ะ ออกเสียงแบบนี้นะคะชื่ออูชูชูฉูเสียงที่2ค่ะฉูไปดูคำว่าฝังกันนะคะ มี f ค่ะ เสียง for เป็นพยัญชนะ สระก็คือ ang ออกเสียงอังค่ะ วรรณยุกต์เสียงเดียวกับฉูเลยนะคะ ก็คือเสียง2ค่ะ มาผันกันค่ะ for อังฟัง ฟังฝัง ฝัง ฉูฝัง ฉูฝังก็คือห้องครัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการเขียนตามลำดับขีดนะคะ 2ตัวนี้เขียนยังไงค่ะคำว่าฉูนะคะ มีทั้งหมด 12 ขีดด้วยกันค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ด้านบนก่อนเลยนะคะ แล้วก็ข้างๆนี้ค่ะ เส้นที่2 ตอนนี้มาส่วนประกอบข้างในนะคะ เส้นที่3ค่ะ 4 5 6 เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ 7 แล้วก็ 8 เส้นนี้ค่ะ 9 ปัดขึ้นค่ะ ส่วนประกอบข้างขวานะคะ 10 11 แล้วก็ 12 ค่ะ คำว่าฉูมีทั้งหมด 12 ขีดด้วยกันตามลำดับตามนี้นะคะ ไปดูคำว่าฝังค่ะ คำนี้เราเคยเจอแล้วนะคะ เริ่มจากจุดข้างบนก่อนค่ะ ตามด้วยเส้นนี้นะคะ นับ 1 เส้นค่ะ 2 นะคะ แล้วก็ 3 ด้านล่างก่อนนะคะ ส่วน 4 ก็ข้างๆนี้ค่ะ มาดูข้างในบ้างนะคะ 5 เป็นจุดนะคะ 6 เป็นเส้นขีดขวางค่ะ 7 ข้างนี้ก่อน แล้วก็ 8 ปิดท้ายด้วยตรงนี้ค่ะ ฝังนะคะ ถูฝัง เดี๋ยวพอสแล้วฝึกเขียนให้คล่องๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูคำศัพท์เกี่ยวกับของใช้ที่อยู่ในห้องครัวกันค่ะ ของใช้ในห้องครัว ชิ้นแรกที่เราซื้อนำมาฝากวันนี้ค่ะ หรานชี่เจ้าหรานชี่เจ้าก็คือเตาแก๊สค่ะหรานชี่หมายถึงแก๊สนะคะ ตัวเจ้าตัวนี้หมายถึงเตาค่ะหรานชี่เจ้าหมายถึงเตาแก๊สค่ะ ไปดูเตาอีกชนิดนึงนะคะ เตานี้เรียกว่าเข่าหลูค่ะ คำว่าหลูตัวนี้ก็แปลว่าเตาได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ คำว่าเข่าหมายถึงปิ้งหรือว่าย่างหรือว่าอบก็ได้นะคะ เข่าหลูก็คือเตาอบนั่นเองค่ะ เข่าหลูเตาอบ ไปดูเตาอีกชนิดหนึ่งที่ต้องมีทุกๆบ้านเลยใช่ไหมคะ ในสมัยนี้ก็คือเว่ยปัวหลู เว่ยปัวหลูก็คือเตาไมโครเวฟค่ะ เว่ยปัวหลูเตาไมโครเวฟค่ะ เอาไว้อุ่นอาหารหรือทำกับข้าวง่ายๆนะคะ เว่ยปัวหลูหมายถึงเตาไมโครเวฟค่ะ ไปดูของใช้ในครัวอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือกัว กัว กัวจะหมายถึงหม้อต้มก็ได้ หรือจะหมายถึงกระทะผัดก็ได้นะคะ กัว กัว หม้อหรือกระทะ อันนี้ก็ขาดไม่ได้ในห้องครัวค่ะ ใช่เตา ใช่เตาก็คือมีดทำครัวค่ะ มีหลากหลายชนิดหลากหลายขนาดเลยนะคะ แล้วแต่ว่าจะเลือกใช้งานประเภทไหนนะคะ ต่อไปค่ะ ปิ้งเซียง ปิ้งเซียงก็คือตู้เย็นค่ะ ปิ้งเซียง ของใช้ในครัวอีกอย่างหนึ่งนะคะสีหวานชือ สีหวานชือก็คือ อ่างล้างจานค่ะ สีหวานนะคะก็คือล้างจานค่ะชือเนี่ยหมายถึงอ่างหรือว่าบ่อนะคะ สีหวานชือก็คืออ่างที่สำหรับล้างจานค่ะ อันนี้นะคะ ถูกุ้ยค่ะ ตู้ครัวค่ะ คำว่ากุ้ยหมายถึงตู้นะคะ ถูกุ้ยตัวนี้หมายถึงตู้ครัวค่ะ เป็นตู้ที่ built in หรือว่าเป็นตู้ที่ ซื้อมาตั้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาไว้เก็บของต่างๆค่ะ ฉูกุ้ยหมายถึงตู้ครัวนะคะ ต่อไปค่ะ ผานจื่อจานค่ะ ขาดไม่ได้ในห้องครัวนะคะ ผานจื่อ เมื่อมีจานแล้วก็จะต้องมีชามใช่ไหมคะ ชามภาษาจีนจะเรียกว่าหวัน หวันแปลว่าชามค่ะ หวัน และก็มีเสาจื่ออุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารนะคะเสาจื่อหมายถึงช้อนค่ะเสาจื่อ ส่วนส้อมจะเรียกว่าชาจื่อ ชาจื่อ ส้อมค่ะ และถ้าเป็นคนจีนหรือว่าเวลารับประทาน ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ เราก็จะต้องใช้ไขว้จื่อ ไขว้จื่อก็คือตะเกียบค่ะ หรือจะรับประทานซูชิแบบในภาพก็ได้นะคะไขว้จื่อ ตะเกียบค่ะ และสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ของใช้ในห้องครัวอีกอันหนึ่งนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือเป้จื่อ เป้จื่อก็คือถ้วยน้ำหรือว่าแก้วน้ำก็ได้นะคะ เป้จื่อ จะเป็นถ้วยกาแฟหรือว่าแก้วใส่น้ำประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เป้จื่อ เดี๋ยวสักครู่เรากลับมาดูประโยคกันค่ะ จื้อจื่อประโยค ก่อนอื่นเราไปดูคำศัพท์ที่เราจะได้พบในประโยคก่อนนะคะ คำแรกค่ะ เป็นคำกริยานะคะ จั่วหมายถึงทำค่ะ คำที่สอง ฟั่น แปลว่าข้าวค่ะ ถ้าเราซื้อเอาคำที่หนึ่งมารวมกับคำที่สองนะคะ จั่วฟั่น จั่วฟั่น หมายถึงทำอาหารนะคะ จั่วฟั่น ก็คือการทำอาหารค่ะ คำที่3ค่ะ เป็นสมาชิกในครอบครัวเราเคยเรียนมาแล้วนะคะ เราซื้อทวนให้ครั้งหนึ่งค่ะ เย่เย่ เย่เย่ ก็คือคุณปู่นะคะ ก็คือพ่อของพ่อนั่นเองค่ะ ส่วนคำที่4 ไหนไหนคือคุณย่าค่ะ ไหนไหนคุณย่า คำที่5เป็นคำกริยาอีกแล้วค่ะ คำว่าสี่หมายถึงล้างนะคะ สี่ล้าง คำที่6ค่ะ เชียหมายถึงหั่นนะคะ เชียหั่น คำที่7ค่ะ ใช่ ใช่มีหลากหลายความหมายมากนะคะ ใช่จะหมายถึงผักก็ได้ หรือว่าจะหมายถึงกับข้าวก็ได้ค่ะ ในบทนี้นะคะ ในตัวอย่างประโยคเราเนี่ย เราสื่อใช้ในความหมายว่าผักค่ะ อย่างถ้าเกิดเราซื้อบอกว่า 4 ใช่ เอาคำที่5นะคะ มารวมกับคำที่7ค่ะ 4 ใช่หมายถึงการล้างผักนะคะ ส่วนเชียใช่ คำที่6กับ7มารวมกันค่ะ เชียใช่หมายถึงการ หั่นผักนั่นเองค่ะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ เอาละค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะ เราไปดูประโยคค่ะ โครงสร้างประโยคนี้เราเห็นมาทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ ประโยคแรกค่ะ我在厨房里做饭我在厨房里做饭พอจะเข้าใจความหมายไหมคะ厨房ก็คือห้องครัวนะคะศัพท์หลักของเราในวันนี้ค่ะฉันอยู่ที่ห้องครัวกำลังทำอะไรอยู่คะ ทำกับข้าวค่ะจั่วฟั่นก็คือทำกับข้าวนะคะฉันกำลังทำกับข้าวอยู่ในห้องครัวค่ะ我在厨房里做饭ไปดูประโยคต่อไปนะคะดูสิคะว่าใครทำอะไรอยู่ในห้องครัว爷爷在厨房里洗菜爷爷在厨房里洗菜คุณปู่กำลังล้างผักอยู่ในห้องครัว ประโยคสุดท้ายค่ะ奶奶在厨房里切菜奶奶在厨房里切菜奶奶กำลังทำอะไรคะ หั่นผักอยู่ในห้องครัวนั่นเองค่ะ奶奶在厨房里切菜จบแล้วนะคะบทเรียนของเราวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาฝึกออกเสียงแล้วก็ทบทวนกันนะคะ朗读和复习อ่านออกเสียงและทบทวน厨房厨房厨房ห้องครัว生词คำศัพท์一燃气灶燃气灶燃气灶เตาแก๊ส二烤炉烤炉烤炉เตาอบ三微波炉微波炉微波炉เตาไมโครเวฟ四กัว กัว กัวหม้อหรือว่ากระทะ五菜刀菜刀菜刀มีดทำครัว 生词ต่อหน้าที่สองนะคะ六冰箱冰箱冰箱ตู้เย็น七洗碗池洗碗池洗碗池อ่างล้างจาน八橱柜橱柜橱柜ตู้ครัว九盘子盘子盘子จาน十碗碗碗ชาม 生词เกี่ยวกับของใช้ที่อยู่ในห้องครัวหน้าสุดท้ายนะคะ十一勺子勺子勺子ช้อน12叉子叉子叉子ส้อม13筷子筷子筷子ตะเกียบ14杯子杯子杯子ถ้วยหรือว่าแก้วน้ำ ทั้งหมดก็เป็นของใช้ที่อยู่ในครัวนะคะ ตอนนี้เราไปฝึกอ่านคำศัพท์ที่อยู่ในประโยคกันค่ะ十五做做做ทำ16饭饭饭ข้าว17爷爷爷爷爷爷คุณปู่18奶奶奶奶奶奶คุณย่า19洗洗洗ล้าง20切切切หั่น21菜菜菜ผักหรือว่ากับข้าว เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านประโยคกันค่ะ句子ประโยค我在厨房里做饭我在厨房里做饭ฉันกำลังทำกับข้าวอยู่ในห้องครัว爷爷在厨房里洗菜爷爷在厨房里洗菜คุณปู่กำลังล้างผักอยู่ในห้องครัว奶奶在厨房里切菜奶奶在厨房里切菜คุณย่ากำลังหั่นผักอยู่ในห้องครัว
好了，这就是今天的课了，别忘咱们口号啊！我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ สโลแกนของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ感谢大家关注，咱们下集再见。